นี่ค่ะทุกคน นี่ พระอาทิตย์กำลังตกดินเลย สวยมากเลยทุกคน นี่นะคะ เดี๋ยวเรากำลังจะเลี้ยวซ้ายแล้วก็ไปหาที่จอดรถนะคะ แล้วดูนี่ค่ะ สาวไทยใจกล้ากำลังหาทาง นะคะ
กำลังจะเลี้ยวหาที่จอด
กำลังจะเลี้ยวหาที่จอดแล้วขับรถที่นี่นะคะ ก็ต้องค่อนข้างที่จะ ใจเย็นแล้วก็ว่องไวนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยว ปาดเลี้ยวนะคะ
แป๊ บไปแล้วี่
ดูสิ น ดูเพื่อนนุ้ย คนเยอะมากทุกคน มันเหมือนคล้ายๆกับ walking street เนาะ เนี่ยมีผับมีบาร์เนี่ย คนก็ออกมาเต็ม เนี่ยค่ะ นี่ผับบาร์ เดี๋ยวเราพาไปเดินข้างหลังเนาะ ข้างหลังนั้นก็เป็นชายหาด
หาที่จอดรถก่อนเนาะ
หาที่จอดนะคะ ไปค่ะ ไปไหน ไปนะคะ เดี๋ยวเรากำลังจะไปดูที่ชายหาดกันนะคะ Santa Monica เนาะ
ใช่
พูดถูกสักที ไปค่ะ มันมีร้านอาหารด้วยใช่ไหม
มี
ตรงนู้นนะคะ
พวกเป็นคาโก้ขายมีร้านอาหารมีดื่มเบียร์
อ๋อตรงนู้นเนาะ หญิงเบลเราไปถ่ายนี้แป๊บนึงนะ เดี๋ยวเราตามไปเดินไปเลย เดินไปเลย นี่นะคะ
ตัว สูง
ตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่ ริมหาดนะคะ อากาศดีมากเลย
ชอบคิดว่าไม่รัก
แล้วก็
เพื่อนไม่ถ่ายรูปบ้างเหรอเพื่อน
มี สวนสนุก สวนสนุกอยู่ตรงนู้นนะคะ
งานวัด
งานวัดแล้วก็บีช <laughs> รู้จักวัดเกาะด้วยเนาะ
วัดบันโคกวัดเกาะ
ในกองอะเนาะ คนเยอะมากเลยนะคะ
Moderna.